ดีนะ
เอาให้หมดแล้วก็ต้องกินน้ำให้หมดก่อนนะครับ
กินน้ำด้วยนะกินน้ำให้หมดด้วยนะ แล้วถึงเดินไปเหยียบลูกโป่งได้ เอากองเชียร์เชียร์กันหน่อยเร็ว
อ่ะเจ๊ได้เจ๊ได้อ่ะเร็ว อ่ะใจเย็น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  อ่ะใจเย็นหนูใจเย็น
โอ้ทีนี้ใครเลยคนแรกเหยียบลูกโป่งเหยียบลูกโป่ง
ใจเย็น
รอรับรางวัล
ใจเย็นนะใจเย็น
ผู้ชนะยืนรอก่อนยืนรอก่อน
เร็ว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 
เอาเลยเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็ว
ยืนรอก่อนครับ เอาผู้ชนะแยกออกไปก่อน
เอาเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเหลือลูกโป่งอยู่2 ลูก3 ลูกแล้วเอา
โอ้
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเหลืออีก2 ลูกเหลืออีก2 ลูกเร็ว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  เร็ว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  เหลืออีกลูกหนึ่งเร็ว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  อ้าว
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวผู้ชนะก่อนผู้ชนะอยู่ด้วยกันก่อนผู้ชนะด้วยกันก่อน
กลุ่มผู้ชนะนะครับกลุ่มผู้ชนะ
ผู้ชนะ
กลุ่มผู้ชนะไปเลยครับ
ผู้ชนะ
กลุ่มผู้ชนะ
ผู้ชนะ